สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับดิฉันปจารีสนสินพงศ์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นเครื่องทรงฤดูร้อนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในการนี้ทรงพระดำเนินไปด้านหลังฐานชุกชีเสด็จขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรถวายพวงมาลัยสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงสงพระสุคนที่พระอังสาซ้ายและขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตรแล้วทรงสงพระสุคนที่พระอังสาซ้ายและขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงรับผ้าขาวซับตามองค์พระพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงสวมมงกุฎประจำฤดูร้อนถวายที่พระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงคม และจากนั้นเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ที่ข้างฐานชุกชีทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรชุบพระสุคนในโถแก้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำแล้วทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งและทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงคมทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลา ต่อจากนั้นเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระมหาสังเพชรน้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพระมหาสังเพชรน้อยแล้วส่งที่พระเศียรและพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์กับทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์แก่ข้าราชการที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ พราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบสามรอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์แก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมีมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร สำหรับฤดูร้อนและฤดูฝนครั้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงสำหรับฤดูหนาวถวายอีกสำรับหนึ่ง พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรจึงทรงเครื่องทรงสามฤดูอันเป็นราชประเพณีที่สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายคอนสแตนตินอันทัสซูลัสในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเฮเลนิกคนใหม่เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อความพระราชสารดังนี้ พระท่านนายคอนสแตนตินอันทัสซูลัสประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเฮเลนิกกรุงเอเธนส์ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเฮเลนิกข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบทั้งเพื่อความรุ่งเรืองวัฒนาเป็นผาสุกของประเทศและประชาชนชาวเฮเลนิก ประเทศไทยตระหนักยิ่งถึงคุณค่าของความสัมพันธ์ฉันมิตรกับสาธารณรัฐเฮเลนิกซึ่งได้พัฒนาก้าวหน้าเป็นที่น่าพอใจมาตลอดระยะเวลา หกสิบเจ็ด ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความเป็นหุ้นส่วนอันเข้มแข็งระหว่างประเทศของเราทั้งสองกอบกับการสนับสนุนของท่านจะกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนรวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนทั้งสองฝ่ายผ่านการท่องเที่ยวอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขร่วมกันเป็นอเนกประการต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารกัลยาณิวัฒนาโรงพยาบาลสงฆ์โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย และจากนั้นพระราชทานประกาศนียบัตรพยาบาลไตเทียมแก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมไตเทียมรวม หกสิบแปด คน ซึ่งมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชจัดอบรมเป็นรุ่นที่ ห้าสิบสอง และรุ่นที่ ห้าสิบสาม และพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณสนับสนุนกิจการของมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย การฝึกอบรมพยาบาลไตเทียมเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี พอศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยการใช้เงินจากดอกผลทุนการกุศลสมเด็จย่าและทุนกัลยาณิวัฒนาในมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีพยาบาลผ่านการฝึกอบรม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน และปฏิบัติงานในหน่วยไตเทียมทั่วประเทศ และโอกาสนี้พระราชทานพระราชวาทความสำคัญว่าพยาบาลไตเทียมเมื่อสำเร็จหลักสูตรฝึกอบรมแล้วขอให้นำวิชาความรู้ที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีไปปฏิบัติให้เกิดผลดีแก่ผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้ายที่จำเป็นต้องใช้เครื่องไตเทียมบำบัดรักษาด้วยความเอาใจใส่ละเอียดรอบคอบใส่ใจข้อควรระวังต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยมีอาการแทรกซ้อนหรือติดเชื้อปฏิบัติต่อผู้ป่วยด้วยเมตตาจิตด้วยกิริยาวาจาที่เหมาะที่ควรให้กำลังใจและคำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่สุขภาพของผู้ป่วยเช่นการดูแลตนเองที่ถูกสุขลักษณะเรื่องโภชนาการอาหารที่ควรและไม่ควรบริโภคเป็นต้นที่จะช่วยให้ผู้ป่วยอยู่อย่างมีสุขภาวะตามควรและให้คำแนะนำแก่คนทั่วไปเพื่อให้รู้จักรักษาตัวรักษาสุขภาพไม่เจ็บป่วยด้วยโรคไตหรือโรคอื่นๆอันจะเป็นอุปสรรคแก่การดำเนินชีวิต ขออวยพรให้ผู้สำเร็จการฝึกอบรมพยาบาลไตเทียมครั้งนี้มีความสุขสวัสดีความก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงานทั่วทุกคนขอขอบใจวิทยากรครูผู้ฝึกแพทย์พยาบาลของทุกสถาบันที่มีส่วนร่วมในการจัดการฝึกอบรมพยาบาลไตเทียมเพื่อเพิ่มจำนวนพยาบาลไตเทียมที่มีความรู้ความชำนาญให้มีเพียงพออีกทั้งผู้มีจิตศรัทธาที่ช่วยอุดหนุนกิจการของมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยซึ่งดำเนินงานเพื่อประโยชน์ของสังคมไทยตลอดมา ขอบุญกุศลหนุนนำให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสุขไม่มีภัยอันตรายมีลาภอันประเสริฐได้แก่การมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิอันเป็นที่ปรารถนาของคนทั้งปวงสืบไป ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปีคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกแปดในรอบปีที่ผ่านมาซึ่งมูลนิธิได้ช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ยากไร้ด้วยการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมในโครงการหน่วยไตเทียมมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยซึ่งมีอยู่สามแห่งคือที่ตึกกัลยาณิวัฒนาโรงพยาบาลสงฆ์หรือศูนย์ไตเทียมกัลยาณิวัฒนา โรงพยาบาลศิริราชและที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยมหิดลจัดสรรยากดภูมิต้านทานหลังการผ่าตัดปลูกถ่ายไตรวมถึงสนับสนุนการศึกษาและการวิจัยเรื่องโรคไตและทางเดินปัสสาวะให้ทุนศึกษาต่อทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังจัดประชุมวิชาการจัดทำวารสารและผลิตรายการโทรทัศน์เผยแพร่ความรู้ให้แก่ประชาชนเรื่องโรคไตและทางเดินปัสสาวะอย่างต่อเนื่อง ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตที่ยากไร้ได้ที่มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยโทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดนีย์ไทย ดอท โอ อาร์ จี จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เอกชัยกิจเกษาเจริญรองอธิการบดีด้านกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนำพระครูปลัดนามันตะชาตูผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอินตำบลปลวงอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีและพระภิกษุพร้อมด้วยคณะบุคคลเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดงานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์สวนิตวิงวอนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือมาลยวันและหนังสือบรรณวิวิทย์เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันพระบรมราชชนกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันพระบรมราชชนกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารกิติยาคารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสี่คน และจากนั้นมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์และคณะพยาบาลศาสตร์รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน สถาบันพระบรมราชชนกเป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพสังกัดกระทรวงสาธารณสุขมุ่งเน้นผลิตบุคลากรเฉพาะทางเพื่อเป็นกำลังสำคัญทางการแพทย์ทั่วทุกภูมิภาคซึ่งเป็นการกระจายโอกาสลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาปัจจุบันสถาบันพระบรมราชชนกมีวิทยาลัยในสังกัดตั้งอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศมุ่งสร้างคนจากชุมชนพร้อมกับพัฒนาสถาบันสู่การเป็นมหาวิทยาลัยมาตรฐานระดับโลกเพื่อชุมชน World Class University for Primary Care ตอบสนองระบบสุขภาพของชุมชนและประเทศชาติ โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานและปฏิบัติตนความสำคัญตอนหนึ่งว่าการพยาบาลและการสาธารณสุขนั้นเป็นงานที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์อย่างแนบแน่นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิบัติโดยให้ความสำคัญกับผู้รับบริการในฐานะผู้ที่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และมีคุณค่าในตนเองการจะทำให้ได้ดังที่กล่าวมีแนวทางปฏิบัติอยู่สามประการประการแรกต้องให้บริการประชาชนทุกคนอย่างเป็นมิตรไมตรีด้วยความเมตตาปรารถนาดีความเอาใจใส่และความเคารพให้เกียรติโดยเสมอหน้า ประการที่สองต้องรวบรวมข้อมูลของผู้รับบริการให้ครบถ้วนตามเป็นจริงและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณเพื่อจะได้ให้บริการสุขภาพได้อย่างถูกต้องตรงกับปัญหาสอดคล้องกับสิทธิและความต้องการของผู้รับบริการ ประการที่สามต้องให้ผู้รับบริการได้มีส่วนร่วมรับรู้และตัดสินใจเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสุขภาพของตนและครอบครัวรวมทั้งสามารถดูแลรักษาสุขภาพของตนได้อย่างยั่งยืน แนวทางทั้งสามประการนี้ถือเป็นการให้บริการด้วยหัวใจอย่างแท้จริงซึ่งจะทำให้งานด้านการพยาบาลและการสาธารณสุขสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพจึงขอให้บัณฑิตทุกคนนำไปยึดถือปฏิบัติให้ได้ประโยชน์ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ห้า วันนี้ที่สิริบุรพาธรรมสถานอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นประธานพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ห้าซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตนครปฐมและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด โดยตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติกรรมฐานทั้งสมถะและวิปัสสนาอันเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาและเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาเพิ่มพูนความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในการเผยแผ่จึงได้จัดโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งเสริมให้พระภิกษุได้เรียนรู้วิถีแห่งการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนการปฏิบัติธรรมทั้งยังเป็นการสร้างศาสนทายาทสืบทอดพระสัทธรรมให้ดำรงมั่นกู้สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ตลอดไปโดยมีพระภิกษุผู้เข้ารับการอบรม เจ็ดสิบสาม รูป โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งขึ้นโดยทรงมีพระราชปณิธานในการสนับสนุนพระสงฆ์ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูงซึ่งจะสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้ด้วยตนเองและนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องจนแตกฉานในพระธรรมแล้วนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทต่อไปได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดโครงการเพื่อพัฒนาความรู้และคุณภาพพระสงฆ์ให้เป็นหลักทางใจของประชาชนให้พระสงฆ์เป็นประโยชน์ในสังคมไทยสืบไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรและราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาโดยนายสุวัฒน์ ติราพันธ์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเชิญเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานจำนวนสองร้อยสิบกิโลกรัมไปมอบแก่เกษตรกรและประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นสมาชิกในโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยกองกำลังสุรนารีและได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งให้นาข้าวเสียหายรวม สิบสี่ ไร่ สำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนได้น้อมนำพระราโชบายมาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวสำรองเพื่อพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติสำหรับเป็นเมล็ดพันธุ์ในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง ปัจจุบันได้ใช้พื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขณะนี้มีชุมชนที่เข้าร่วมโครงการสามจังหวัดได้แก่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดศรีสะเกษโดยตั้งคณะกรรมการบริหารงานภายในกลุ่มเพื่อดำเนินกิจกรรมของกลุ่มให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะช่วงนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงษ์พร้อมทีมงานขอขอบพระคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ